สวัสดีครับ กลับมา อี พี ที่สองนะครับ กับซีรีส์แต่งภาพด้วย snapseed แบบง่ายๆนะครับ สไตล์ Online to Easy ครับ ตัวคลิปแรกนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูอยากให้กลับไปดูนะครับ ในเรื่องของการดาวน์โหลดตัวแอป snapseed แล้วก็เมนูอันแรกที่เป็นเมนูสำเร็จที่เราเรียกว่ารูปแบบนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปอีกนิดนึงเรื่องของการปรับแต่งรูปนะครับ ใครดาวน์โหลดมาแล้วก็เปิด snapseed ขึ้นมาเลยนะครับ ย้ำกันอีกนิดนึงนะครับว่าอย่าลืมกด subscribe ในช่องนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้รวมถึงซีรีส์ การทำ ตกแต่งภาพด้วยแอปฟรีง่ายๆ snapseed นะครับ ซึ่งเราจะทยอยอัปโหลดไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าหลังจากที่เรา ลงแอปไปแล้วนะครับ เปิดรูปภาพขึ้นมานะครับ เลือกรูปนะครับ ได้รูปแบบมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เครื่องมือต่อไปก็คือเมนูเครื่องมือนะครับ นี่นะครับ ชื่อบอกเครื่องมือนะครับ ทีนี้ตัวเครื่องมือนะครับ มันจะมีจำนวนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แต่ว่า เราจะใช้พื้นฐานจริงๆอ่ะไม่กี่ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นลูกเล่นซะมากกว่านะครับ อยากให้มองแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกอกตกใจกับมันนะครับ เอาไปทีละตัวง่ายๆนะครับ โอเค เราย้อนกลับมานิดนึงครับ สิ่งหนึ่งที่เพื่อนผมอยากให้เพื่อนๆดูก็คือว่า เวลาเพื่อนๆถ่ายรูปมานะครับ แล้ว ความต้องการของเพื่อนๆอยู่ตรงไหนนะ อันนี้คืออย่างแรกก่อน ความสมบูรณ์แบบในภาพที่เพื่อนๆอยากได้คืออะไร ในที่นี้คือการตกแต่งนะครับ ไม่ใช่การคอมโพสนะครับ ไม่ใช่การเรื่องอจุดตัดเก้าช่อง การวาง ตำแหน่งควรจะอยู่ซ้ายขวาบนล่าง อันนั้นไม่ใช่ อันนั้น อันนั้นเป็นเรื่องของการถ่ายนะครับ ทีนี้แอปตัวนี้ก็จะมาช่วยเพิ่มเติมนะครับ ผมใช้คำว่าเพิ่มเติมในส่วนนั้นนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องมีไอเดียอยู่แล้วว่าอยากจะได้รูปแบบไหนนะครับ อ่ะ ทีนี้กลับเข้ามาดูในแอปนะครับ ในแอปนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ถ่างหรือใช้สองนิ้วนะครับ จิ้มแล้วเราก็ซูมเข้าไป จะเป็นลักษณะซูมอินนะครับ ถ้าเราจีบเอาสองนิ้วจุดเนี่ยแล้วก็จีบเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นซูมเอานะครับ เราสามารถขยายแบบนี้ได้ให้เห็นความชัดของรูปภาพนะครับ เวลาเพื่อนๆขยายไปแล้วนี่นะครับ ด้านล่างซ้ายจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า ผมเรียกว่า Navigator หรือ Map หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เพื่อนๆจะเรียกเอานะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนกับ Navigator เพิ่งให้เพื่อนๆชี้ว่าเพื่อนๆต้องการจะซูมไปตำแหน่งไหนของรูปภาพนะครับ มีเป็นเหมือนกรอบเฟรมขึ้นมานะครับ แล้วเพื่อนๆอยากจะซูมไปตรงไหนก็ได้ดูว่ามีความชัดแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้ บางอย่างมันทำละเอียดเราอาจจะต้องซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เพื่อดูเกรนเม็ดสีความแตกความเหลื่อม แล้วแต่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะกลับมาเป็นตำแหน่งเดิมก็ดับเบิลคลิกตรงกลางสองที แบบนี้ก็จะกลับมาสู่ตำแหน่งเดิมนะครับ อ่ะ เรามาดูเมนูแรกนะครับ เครื่องมือ เมนูที่หนึ่งบนซ้ายนะครับ ชื่อว่าเมนูปรับแต่งภาพนะครับ กดหนึ่งครั้ง เข้าสู่เมนูปรับแต่งภาพนะครับ จะได้อะไรเพิ่มมานะครับ หลายคนอาจจะงงว่าหน้าตามันดูไม่เหมือนมีอะไรเลยนะ ใช่ไหม จริงๆแล้วเทคนิคมันอยู่ตรงนี้ครับ เทคนิคก็คือว่าแอปตัวนี้ออกแบบให้เราใช้นิ้วนะครับ ใช้นิ้วลากขึ้นบนหรือลงล่างเพื่อเปลี่ยนเมนูนะครับ เมนูไม่ได้ออกแบบมาเป็นตำแหน่งเป็นแท็บนะครับ แต่ออกแบบให้เราจิ้มแล้วลากขึ้นหรือลากลงนี่ อันนี้คือเครื่องมือนะครับต่างๆ อันต่อมาก็คือเมื่อเพื่อนๆลากจนถึงเครื่องมืออันแรกอย่างเช่น ผมลากจนถึงความสว่างแล้วนะครับ ผมปล่อยนิ้ว ตอนนี้โดนหัวด้านด้านหัว ตรงหัวด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความสว่างนะครับ เพื่อนๆสามารถจิ้มแล้วลากไปทางซ้ายหรือทางขวา เพื่อเพิ่มหรือลดปริมาณนะครับ แล้วแต่ว่าเป็นอะไร เช่น อันนี้เป็นความสว่าง ผมเห็นว่ารูปนี้มันมืดไป ผมจิ้มแล้วลากไปทางขวานะครับ เห็นไหมครับ รูปก็จะสว่างขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าลากจิ้มแล้วลากไปทางซ้าย รูปก็จะมืดลงแบบนี้นะครับ โอเค ผมต้องการสว่างขึ้นแบบนี้นะครับ ผมซูมเข้าไปดู อ่า ใช้ได้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นสี่เหลี่ยมเส้นประกับสี่เหลี่ยมเหมือนแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับ บนขวา เวลาเพื่อนๆกด มันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้เหมือนคลิปแรกนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดู ก็คือ before after ก่อนหรือและหลังที่เราปรับแล้วนะครับ เรามาดูกันตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้เปรียบเทียบว่าสีที่เราทำไปความสว่างที่เราทำไปต่างจากเดิมยังไงนะครับ ทีนี้ไปดูเมนูไปดูคำสั่งที่สองนะครับ contrast contrast คือความศัพท์บางอันจะใช้คำว่าความเปรียบต่างนะครับ มันก็คือความแตกต่างระหว่างสีขาวกับสีดำ แต่มันเป็นโทนนะครับ โอเคนะครับ มันคือความขาวจัดดำจัดอ่านะประมาณนั้นอย่างนั้นละกัน ก็เมื่อเราเปลี่ยนเป็น contrast แล้วนะครับ ด้านหัวบนตรงนี้ก็จะเป็นคำว่า contrast ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็คลิกแล้วลากไปทางซ้ายหรือขวา เพื่อเพิ่มหรือลด contrast เหมือนเดิมนะครับ ในกรณีถ้าเราเพิ่มความสว่างไปแล้ว บางทีภาพมันจะดูเมาเทาๆ หรือดูมัวมัวอ่านะครับ ถ้าเพื่อนๆเพิ่ม contrast นิดนึง จะรู้สึกเป็นแบบนี้ แล้วก็มีความคมชัดขึ้นนิดนึงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเพิ่มมากเกินไปนะครับ ความ ที่เป็นสีขาวบริเวณส่วนที่เป็นสีขาวนี่ครับส่วนนี้ อาจจะ ด่างนะครับอาจจะด่างนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆปรับคอนทราสต์ลงนะครับ เห็นไหมความด่างก็จะลดลงนะครับ แต่เราก็จะได้ภาพที่ออกโทนแบบนี้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆต้องการโทนแบบไหนนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราปรับแล้วเราก็กดดู จากอันเดิมเป็นแบบนี้ ดูสว่างขึ้นแต่ดูเทาๆอ่ะแล้วแต่ชอบนะครับ ไปดูตัวต่อไปครับความอิ่มตัวความอิ่มตัวในที่นี้คือความอิ่มตัวของสีนะครับความอิ่มตัวของสีนะครับ เหมือนเดิมเมื่อเราคลิกแล้วเมนูด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องความอิ่มตัว ถ้าเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อลด นะมันก็จะดูเทาๆจนกระทั่งไปถึงขาวดำ นะครับเมื่อลบหนึ่งร้อยนะครับ หรือถ้าลากกลับมา มันก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง ถึงหนึ่งบวกหนึ่งร้อยซึ่งมันจะมีผลต่อภาพค่อนข้างเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหนเหมือนกันนะครับ โอเคผมค่อยๆลดมันลงแบบนี้ เวลาเราปรับความสว่างของรูปภาพนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือสีมันมักจะซีดลงนะครับเราอาจจะเพิ่มความอิ่มตัวของสีขึ้นไปปริมาณนึงนะครับ แล้วลองกดดู เห็นไหมครับ ในส่วนที่เป็นสว่างมันอาจจะซีดลงนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ อ่าประมาณนี้ ต่อไปนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศเหมือน เฉด รอบๆนะครับลองปรับดูนะครับไปทางซ้ายมันจะดูทึบนะครับ แต่ถ้าเราปรับไปทางขวา ให้สังเกตรายละเอียดในส่วนที่เป็นเงานะครับ แต่มันไม่ใช่ส่วนเงาทั้งหมดนะครับ โอเคไหมครับ แต่รูปนี้มันค่อนข้างมืดนะ อ่ะดูอย่างต้นไม้นี่ก็แล้วกันครับ โอเค มันเป็นส่วนบรรยากาศรอบๆอาจจะ ต้องลองไปปรับดูนะครับ ถ้าเราต้องการให้มัน เหมือนกับ คอนทราสต์นิดนึงลงต่ำอะไรเงี้ยหรือว่าให้บรรยากาศมันดูสว่างโดยทั่วๆก็ใช้ตัวนี้นะครับ อันต่อมาไฮไลท์ไฮไลท์คือส่วนสว่างนะครับ อาจจะเช่นเช่นในส่วนของสีขาวอย่างเงี้ยครับ ถ้าผมปรับขึ้นนะครับ สีขาวอาจจะดูไม่มีรายละเอียดนะครับแต่ถ้าเราลดลงเราจะเห็นรายละเอียดมากขึ้น แต่ว่าอาจจะมีสีอื่นที่ เป็นสีบรรยากาศรอบข้างเข้าไปด้วยนะครับ ปกติแล้วผมอาจจะเอาสีขาวลดลงนิดนึงนะครับเพื่อไม่อยากให้มันด่างนะบางทีหน้า หน้าที่เราโดนแสงสว่างมานี่ครับมันจะด่างนะครับ เราก็อาจจะต้องเอาไฮไลท์ลงนิดนึงนะครับ ต่อมาเงา เงาตรงนี้จะเน้นในส่วนที่เป็นสีดำนะครับ เช่นผมปรับแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสีดำมันจะขาวนะครับ จนกระทั่งท่านบวกหนึ่งร้อยมันจะขาวแบบนี้เลยนะครับ ตัวแอปจะพยายามหาส่วนที่เป็นสีดำนะครับ แต่ตัวแอปพยายามจะหาส่วนที่เป็นสีดำและทำให้มันขาวขึ้นนะครับ ทำให้มันสว่างขึ้น แต่ว่ามันก็จะมีเอฟเฟกต์ต่อพื้นผิวข้างๆพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ ถ้าแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันดำมืดลง ให้มันดู contrast แบบสีดำให้มันดูดำสนิทอย่างเงี้ย เราปรับแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวต่อมาคือเงานะครับ ตัวนี้คือส่วนเงา จะไม่ใช่สีดำสนิท แต่มันจะเป็นส่วนเทาๆนะครับ เพื่อนอาจจะดึงมันขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับ ถ้าต้องการในส่วนที่มันเป็นส่วนสว่างในด้านเงานะครับ โอเค ผมปรับไปนิดนึงดูความอบอุ่นนะครับ ความอบอุ่นตรงนี้จริงๆแล้วมันคือเฉดคล้ายๆอุณหภูมิสีนะครับ แต่ว่ามันจะมีสองโทนก็คือโทนที่เป็นสีเหลือง โทน โทนอุ่นกับโทนเย็นนั่นเองนะครับ เป็น warm tone กับเป็น cool นะครับ โอเคนะครับ ก็นึกถึงสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ อ่ะผมให้ดูบรรยากาศ ถ้าผมตอนนี้นะครับด้านบนมันคือความอบอุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าผมปรับไปทางซ้าย มันจะออกโทนสีน้ำเงินนิดนึง มันจะดูเหมือนเพื่อนๆใช้หลอดไฟที่เป็นทังสเตนนะครับ มันจะดูฟ้าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปทางขวา มันจะดู มันจะออกเหลืองๆนะครับ แต่ความเหลืองเนี่ยมันก็จะมีผลเอฟเฟกต์ต่อส่วนอื่นด้วย เช่น สีแดงอะไรเงี้ย มันจะดูอาจจะดูสีผิว อาจจะดูสีส้มนะครับ อาจจะดูสีส้มไปนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบโทนไหน อ่ะ ทีนี้ตอนนี้คือผมปรับมาแล้วในระดับนี้แล้ว ลองกดไปดู before after นะครับ โอ้ ดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับ เราพอใจละในส่วนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมข้างล่างนะครับ กดเครื่องหมายถูกหนึ่งครั้ง มันก็จะทำงานตามปรับภาพตามที่เราตั้งนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ชอบเราก็จะมากดตรงกากบาทตรงนี้นะข้างๆตรงมุมล่างซ้ายนี่ครับ ทีนี้ต่อมาตรงกลางมันจะมีเห็นไหมว่าจะมีสองเมนูก็ขึ้นก็คือนี่กดตรงนี้ครับ กดตรงขีดๆนะครับ เหมือนตัวการปรับตัวนี้ก็คือแสดงเมนูขึ้นมานั่นเองนะครับ ส่วนอันต่อมาก็คือเหมือน Magic Wand เป็นไม้คทาวิเศษที่เอาไว้ใช้ปรับปรับโดยอัตโนมัติ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะปรับออกมาเป็นกลางๆนะครับ ทีนี้มันจะมีจุดหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดก็คือเห็นตัวด้านบนกากบาทตรงนี้ไหมครับ ด้านล่างตรงนี้ มันคือตัว histogram นะครับ เวลาเพื่อนๆกดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบอ่านค่า histogram ไปด้วยนะครับ จะมีส่วนนี้มาด้วยให้เรานะครับ เวลาเราปรับค่าต่างๆนะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ histogram ไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความสว่างนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ส่วนอีกอันด้านล่างนะครับ จะเป็นเหมือน Help นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนบทแนะนำการใช้งานต่างๆนะครับ โอเค อ่ะ เราก็กดถูกและเราพอใจกับรูปแบบนี้ อ่ะ กดย้ำดูทีว่า before after เราเป็นแบบนี้ก่อนหลัง โอเค กดถูกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า ก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็กดถูกเหมือนเดิมได้นะครับ อ่า ขออภัย กดดู before after ได้จากการกดที่พื้นที่เปล่าๆเนี่ย ส่วนไหนก็ได้นะครับ ก็จะมี before after ขึ้นมาให้เรา โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่อยากให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวค่อนข้างพื้นฐานและใช้เยอะในการปรับแต่งรูปภาพไม่ว่าจะเป็นมืดไปขาวไปในส่วนเงานะครับ ตรงนี้อยากให้เพื่อนๆกลับเข้าไปดูไปโหลดโปรแกรมดูนะครับ แล้วก็ลองปรับดู ถ้าไม่เข้าใจกลับมาดูคลิปนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ อย่าลืม Subscribe กับช่องนี้นะครับ Online to Easy นะครับ ในซีรีส์นี้ยังคงเป็นซีรีส์เรื่องของการใช้แอป snapseed อยู่นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ